ไลค์ครับ
มากนะ
อย่าลืมครับ
ถ้าเกิด วันดีขึ้นดีออกก็สามตัวตรงนี่งานงอกเลยนะ
ครับ
บ้านสวนสุขเกษม
บ่ ของสามตัวอยู่ในหันน่ะ
ดูเราเองนะครับไม่ชี้นำครับมีเข้ามาแล้วหนึ่งคนครับใคร
คือเขาตัว นี้ก็งานงอกแล้ว
เออมันออกกลับอยู่ในหันน่ะ
เออ
ได้
อ่ะ
งานงอกแล้ว
เลย
มาดูดู
ไอ้งวดหน้างานงอกแล้ว
ตัวที่สองมายังตัวที่สอง
ตัวที่สองมาแล้วครับ เลขห้านะครับ
อ๋อ
ฮะ
เจ็ดห้าแล้วนะครับ
เอาแล้วเจ็ดห้า
อ้าว
เจ็ดห้าดูเสียงแฟนๆนะครับ
แล้ว
เฮฮาใหญ่เลยครับ
แฟนคลับแฟนคลับ
เจ็ดห้ามาแล้ว
มีคน
ตะแลแล้วตะแลจับ
อ่ะ ต่อไปลุ้นกันต่อนะครับ
นี่ไกลไหน
ก็ปิดไปก่อนพอเลขสามค่อยเปิดใหม่
ไงอยู่ดิ
ไม่ใช่ตัวที่สามเห็นแต่หัวเขาปิดไว้ก่อน
นะ
อ่า
นะครับ
มาครึ่งตัวนะคือปิดเลย
เดี๋ยวนี้โม
ครับ
เราเห็นเข้าเข้ากล้องเนี่ย
เจ็ดตะโม
นะครับ มาสองคนโชคลาภ
อ่าไม่รีบ
เจ็ดตะโม
ดูกันเอาเองนะครับ ไม่ชี้นำนะครับ นี่
ไม่สนับสนุน
ไม่สนับสนุนนะครับ
แล้วเกี่ยวอะไรแดงเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับ
เขาจะถามว่า
เล่นการพนันผมไม่สนับสนุน
มันคืออะไรที่ที่ที่ปักอยู่มันคืออะไร
มันเป็นธูปเลขใบหวยนะครับ
หัวใจเท้า ดู
มันคือโกโดแถวว่าหัวมันน่ะ
เล็กดูฐานฐานปักด้วยเนี่ยนะฐานปักธูป
ฐานปัก ฐานปักธูปเป็น เป็นอะไร
หัวใจเท้า
หัวโชคหัวลาภ
เป็น หัวโชคหัวลาภ <laughs> เข้ามาดูสองคนแล้ว ใครเนาะ
หัวโกโดเขา
ตัวเดียวแล้ว
อ่ะ
เรียกหัวโกโด
แล้วบอก
มาเลยครับ
การใส่เองเหรอ
มาเลยครับ
อาจารย์เนี่ยว่าอย่างนี้
ลุ้นตัวที่สามลุ้นตัวที่สาม
ขอ คนละหนึ่งไลค์นะครับ นี่ชมบรรยากาศบ้านสวนสุขเกษมนะครับ
นั่งลง นั่งลุ้น
ราชบุรีนั่งลุ้นบรรยากาศ ตอนนี้ติดลบสององศานะครับ
ของสายนี่ไปอยู่ในน้ำแข็งไง กินน้ำแข็ง
ซื้อน้ำแข็งมาแช่
อ่ะ มาลุ้นกันต่อนะครับ
มีลบหนึ่งอ่ะ
เอาแล้วครับ
ไก่บ่มีแล้วทางคุณอ่ะ
มานะครับ
ไปเลยเพิ่มออกได้เวลายังไม่ถึงเวลา
เขาบอกว่า ปีระกามา มาแรงนะครับ อันดับหนึ่งของโชคลาภปีนี้นะครับ ปีหกแปดนะครับ
เหรียญแม่ส่งให้แม่ส่งให้อ่านสาธุว่าซั่น
นะครับ อ่ะ
เฮงๆปังๆ
นะครับ กด
เอาไม่
ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ
อืม
เป็นครั้งแรกนะครับที่ตั้งแต่เปิดช่อง
เสือมาจากไหนเนี่ย พอยังเหลือ
ก็จะเหลือแม่สเตฟานี
พีพี Family มา ไลค์ใบหวย นะ
สามคน
ดูเองนะครับ โชคลาภ
แต่พอยายแหล่เสียเสียตอนเสียนอน
คืนกำไรให้แฟน
อ่ะ
ก็คือยายลุงกับพอเฉลี่ยายลุงกับวันอังคารเฉลี่กับวันอังคารพอเฉลี่กับวันอังคาร
มาเลยครับ มาเลยครับ
พอเกิดที่แพ้เกิดวันอังคารแม่เกิดวันอังคาร
มาเลยนะครับ
อ่า
แข็งกับ
ๆพวกนี้คนดูเลย
มาเลยครับ
ปีเสือคือกัน
ถูกหวยนี่ คนดู
มานะครับ
คอยดูดูเป็นแสนอ่ะคอยดูแล้ว
ดูเรื่อยๆนะครับ
คันถูกนี่บักเล็กไล่มือได้หนึ่งงานเขาเลยแหละ
งานเขาเลยครับ
หอดมือ
ไปเขาก็จะถาม
เขาจะมาขอคุณนะ
หอดมือหอดมือ
ไม่เขา
นะครับ
ใจหวยออกดิ
จะถามว่า ไปอย่างบ้านเสริม ไม่มาทุกงวดวันที่สิบหก
นี่ครับ เอา เอาแล้วครับ
เลขอะไรเลขตัวที่สามเอาเอาลุ้นกันลุ้นกัน
ตัวที่สามครับจ่าจ่าเลยครับ เลขเก้านะครับ
นั่นไง
งาน
จ่าจ่าเลยครับ
ตรงๆเลย
โอ้
เจ็ด ห้าเก้านะครับ เจ็ดห้าเก้า สี่คนแล้ว ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ อ้าว มาชมบรรยากาศครับนี่
เลขสวยด้วยเลขสวยด้วย
โอ้โห ตายแล้วครับ นี่ครับ นี่สู้ตายก็มีแล้วครับ นี่ครับ อ่ะมาดูครับ
ติดอะไร
ก่อนจะ จบไลฟ์นะครับ
หลังบ้าน
อะไร
นะครับ
หลังบ้านนะต้มเหรอ
ติดติด
จ่ายจ่ายนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้ว
แต่แต่เคยไล่ไป จานมันเล็ก
โชคดีปีใหม่
โชคดีทุกท่านนะครับให้ร่ำให้รวยนะครับ
จาน
ปีหกแปดนะครับ นะครับ
ต่างห้องงัด
นี่จ่ายจ่าเลย
ต้มต่างข้างบนนะ
พรุ่งนี้รู้เรื่องนะครับ นะ
เด็กอัน
นะ
อันเดียว
เจ็ด
อ่า
ว้าวเอาเลขอันอีกแล้วเลขเอ้ย
ห้าเก้านะครับเจ็ดห้าเก้านะครับเจ็ดห้าเก้าหาซื้อกันเอาเองนะครับ นะนี่
ลักกี้เอาวิ่งตามตะพรมไปไหน
การลงทุนมีความเสี่ยง
นะครับ
ล่ะมานี่หาแม่เร็ว
นะครับ โอ
โปรดใช้วิจารณญาณ
้ นะครับ
ในการซื้อ
เออในการซื้อบอกไป
นะตามนั้นนะครับ
อย่างงมงาย
ตามนั้นนะโอ้โหจะจะ
เหมือนผม บอกจบ
ทูบแทบจะไม่แตกเลยครับเห็นชัดๆนะครับก็
มาหาแม่เร็วอ่าตะบอไปตัว
ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ แตงโปลิสนะครับหรือ พี พี Family นะครับได้เจอกันใหม่ ครั้งหน้าครับ
เกินไปงวดหน้า
งวดหน้านะครับ นะครับ <laughs> ถ้าถูกก็ตามนั้นเลยนะครับ อ่ะ โอเคครับโชคดีทุกท่านครับ
เอาเหมือนมียานทอดแม่บาดนี้ ไปยามขีดดินซ่าอีกแล้ว
เอายายดมถ่ายไปสิ
อ้าวไปลองถ่ายแล้วเราตะโกนจะไล่บ้างแล้ว
เอาอีกแล้ว
เผื่อเผื่อเอาไว้ดู
เลืมอีก
ไหนล่ะ
ขับรถสะดุดลืมอีกแล้ว
ไม่เห็นว่าเล็ก
เห็นไหม
อบตเพิ่นบ่เล่นบ่หวยน่ะ
ไม่เปลี่ยน
อืม
เล่นว่าเป็นมิแต่เมียแล้วเล่น
ติ อืมพ่อใหญ่นี่เราบ่กินหวยก็บ่เล่น
คมแกไหม ต้องพูดเรื่องการพนัน
ไปบวชซะกันไปแล้วบ่ให้เอาหยังจักแนว
ไปบวชแล้วก็ไปสร้างสอนไผ่
ไปอยู่ถ้ำกาย
ดีดีดีเมียไม่บอก แต่จะเผลอบอก
<laughs>
ไปบวชก็สิเป็นไอ้คน